อุสัสมิงสะโลโปจะ อาตัดบทก่อน กี่บท ตอนนี้ เขียนนันบอยนะตอนนี้เรากำลังจะเรียน จากตุถีวิภัตติแล้ว นะวิธีการทำตัวรูปก็เป็นไปตามลำดับอุทาหรณ์ก็ถามว่า เมื่อ เป็นเช่นนี้แล้วอรัตนะทำไมทำลำดับที่สองก็คือทำลำดับตามวิภัตติ เพราะว่า อารัปนะ ใช้ วิภัตติเดียวกันกับปัทมาเพียงแต่มีอัดต้องเรียกเพิ่มมา ท่านต้องกำหนดดูนะเวลาเขาทำตัวรูปอ่ะเขาจะทำตามลำดับวิภัตติ ลำดับอุทาหรณ์ อุทาหรณ์อ่ะ เนี่ยเขาเรียกอุทาหรณ์ ก็งงจบเรียนจบยังไม่รู้เรื่องเลยงงนะ อะไรอุทาหรณ์เนี่ย ลำดับอุทาหรณ์นะจ๊ะไหม ลำดับ ทำตัวนี้ก่อน นี่คีเราเรียนอะไรก่อนเรียนสัตว์ สูตรที่หนึ่งคือปิสัตถุปีตาทีนะมาสิสมิสีโรโอจาเนี่ยทำตัวรูปนี่เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วก็ทำสัทถา ก็ทำอารัปนะเห็นไหมเรียกว่าลำดับอุทาหรณ์ ถ้าลำดับสูตรก็เมื่อกี้เนี่ยแหละกระโดดไปกระโดดมา แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวพอเรียนสองอย่างปุ๊บมันผสมกัน เข้าใจแล้ว ไม่มากก็น้อยนะผมบอกให้นะ แล้วแต่กำลังสติความสามารถของตัวเองนะ เราต้องครับ นั้นไม่ทัน อ่ะสี่บท สี่บทนะ อ่ะตามครับ ปูติเอกังปะทังสัสสมินติเอกังปะทังสาโรโปติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะจตุปาทามิทังสุตันติทัตตพังอุติเอกังปะทังสัสสมินติเอกังปะทังสาโรโปติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะจตุปาทามิทังสุตันติทัตตพังอุติเอกังปะทังสัสสมินติเอกังปะทังสาโรโปติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะ จตุปาทามิทังสุตันติทัตตพัง สี่บท ดูก่อนมีตัวไหนตามมาบ้าง ตัวไหนตามมา วาสับตามมา วาสับตามมาใช่ไหม สูตรว่าวานางมะ แค่วาสับนะครับวาสับนี่ก็ วิกัปปนะไหม ภาษามิอาจ กับนะ ลองแปลดูนะ ลองแปลในสูตรเอา สูตรตรงนี้เลยนะครับ ตัวไหนตามมาวาศัพท์นะ ใส่โหติมานะ ตามมาแล้วนะโหติตามมาเนี่ย แปลครับ อุ อันว่า อันว่าความเป็นอุ อุอันว่าความเป็นอุ อุมันมองหาอะไรครับ มองหา เนี่ยแหละไอ้บทนี้ตามมา สูตรนี้ นะ ตามมาครับ ลืมไป เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่นี่ต้องแปลงนี้นะ อันโต อันว่าสระอันเป็นที่สุด สัตถุปิตาทีนางแห่ง สัทธานางแห่งสัตว์ทั้งหลายมีสัตถุและปิตุสาเป็นต้น อุแปลงเป็นอุ โหติ ย่อม มีโหติย่อมมี สัสมิงในที่สวิภัต สโลโป อันว่าการลบสวิภัตจะด้วยโหติย่อมมีวา วาบ้าง โหติก่อน ลองแปลอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้มาครับเพราะว่าเขาบอกตามไปไกลใช่ไหม ตามไปไกลนะ อันโตอันว่าสระที่สุด สัทธานังแห่งสัพทั้งหลายสัตถุ ปิตาทีนางแห่งสัตถุและปิตุทะเป็นต้น อุแปลงเป็น อุโหติ ย่อม โหติย่อม ย่อมเป็น อัตตาสองตัว สัสมิง ในที่สวิภัต สโลโปจะอันว่าการลบสวิภัตด้วยโหติ ย่อมมีวาบ้าง วาบ้างนะ นี้จากสามีอัต สัมปิณนะเหมือนกับ นี่เลย เรียกว่าทุติยะสัมปิณนะ รวบรวมเนื้อความ ที่สองเป็น เป็นหลักหรือโดยตรง แล้วก็รวบรวม การแปลงที่สุดเป็น เป็นอุเอ้าอุมันเป็นอุอยู่แล้วแปลงทำไมเอ้า เร็ว ตอบ ห้ามการอาเทศอุเป็นอาระ ในสวิภัตติสวิภัตติเนี่ยเขาจะไม่มีการแปลงเป็น อาระนะ เพราะนั้นแปลงอุเป็นอุ ทำไม เพื่อห้ามวิธี การแปลงอุเป็นอาระนั่นเองเพราะว่า ในอุทาหรณ์มีไหม มีไหม มีไหมครับ ไม่มี เพราะนั้น การอาเทศ อุเป็นอุ ห้าม การแปลงเป็นอาระครับ เดี๋ยวค่อยดูนะ เอาย้ำอีกทีหนึ่งเห็นละเข้าใจละ ทีนี้มาแปลวุติ ทีนี้วุติก็ นี่ไงเป็นประธาน อุอันว่าความเป็นอุ สัทถาทยันตัสสะ แห่งที่สุดแห่งสระที่สุด ของศัพท์มีสัตถุเป็นต้น โหติย่อม มีเส ในที่สวิภัตติ สโลโปจะอันว่าการลบสวิภัตติ ด้วยโหติย่อมมีวา บ้างเออวาบ้างนะ อีกรอบหนึ่งอุอันว่าความเป็นอุ สัทธาทยันตัสสะแห่งสระที่สุดของศัพท์มีสัตถุเป็นต้นโหติ ย่อมมีเส ในที่สวิภัตติ สโลโปจะอันว่าการลบสวิภัตติด้วยโหติ ย่อมมีวา บ้างจะสามิอาต สาม ทุติยะสามบินดนะนะ หรือสามบินดนะ สามบินดนะคือรวบรวมเนื้อความ รวบรวมวิธีสองอย่าง ไว้ในสูตรเดียวกัน การอาเทศ อุเป็นอุเพื่อห้าม ห้ามอะไร อ่าอุเป็นอาระในที่ สวิภัตติ อยู่เบื้องหลังแล้วก็วาสามีอาจวิกัปปนะ วาสามีอาจวิกัปปนะครับนี่ไง สาธุ สาธุโนสาธุ เอาเราทำตัวรูปก่อนนะ ไตเติ้ลเดี๋ยวค่อยไปดูอธิบายแล้วค่อยทำตัวรูปทีเดียว สาธุ สาธุสาบเดิมคือสาธุรังสาธุลงสะจตุถีวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถี อ่า แล้วไงครับ แยกพยัญชนะออกจากสระอุด้วยปุพพมาโททิตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะสาวิภัตแปลง อุเป็นอุและลบสวิภัต ด้วยอุสัสมิงสะโลโปจะ นำพยัญชนะถาไปประกอบกับสระอุด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัตถุอีกรอบหนึ่งสัตถุศัพท์เดิมคือสัตถุหลังสัตถุลง วิภัตด้วย สัมปทานเนจตุถีแยกพยัญชนะถาออกจาก สระอุด้วยปุพพมโทธิตามัสสารังสาเรนะวิโยชาเย เพราะสาวิภัตแปลงอุเป็น แปลงอุเป็นอุและลบสะด้วย อุสัสมิงสะโลโปจะ นำเยนะทาเวกอกับสระอุด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น สัตถุอ่าไว้ก่อน สัตถุโนล่ะ ตั้งอุชื่อ สะหลังจากอุระแปลงสาเป็นโนด้วยชลโตสัสสะโนวา สัตถุโนสัพเดคือสัตถุรังสัตถุลงสัตถุทิวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุเทตังอุชื่อระด้วยอิวนุวันนาชาราหลังจากอุชื่อระแปลงสาเป็นโนด้วยชาราโตสัสสะโนวาสำเร็จรูปเป็น สัตถุโนสัตถุสะสัพเดคือสัตถุรังสัตถุลงสัตถุทิวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุเทเพราะสาวิภัตลงสาอาคมด้วย สำเร็จรูปเป็นสัตถุสะ นะ ก็ทำได้ไหม ดูคำอธิบายก่อน ออกข้อสอบวันนี้หน่อย อันโตอันว่าสระอันเป็นที่สุดสัตถุปิตาทีนางสัทธานังของสัตว์ทั้งหลายหรือแห่งสัตว์ทั้งหลายมีสัตถุและปิตุเป็นต้นอุแปลงเป็นอุโหติย่อม มีได้ไงสองตัว ปัทมาสองตัว โหติย่อมเป็นสัสมิงในที่สาวิภัตสาโลโปจะอันว่าการลบสาวิภัตด้วยโหติย่อมมีวาบ้าง อีกรอบหนึ่งการแปลงอุเป็นอุเพื่อห้าม การแปลงเป็นอาระในที่สาวิภัต เดี๋ยวในคาถาจะบอกเลยนะในที่สาวิภัตเนี่ยหรือในเพราะสาวิภัต มีการแปลงอุเป็นอาระครับ แล้วก็นากับ นาง นากับนาง ไม่แน่นอน นากับนานากับนางก็คือไม่แน่นอนคือแปลงเป็นอาระ ใช่ไหม แต่ว่าไม่แน่นอน แล้วก็จาสามีอัดสามบินชนะนะแล้วก็วาสามีอัด กับปนะ จาสามีอัดสามบินนะรวบรวมวิธี สองอย่างคืออาเทสะวิธิและ โลปะวิธินะครับคือแปลงสระที่สุดของศัพท์มีสตุเป็นต้นเป็นอุและลบสวิภัตเช่น สัตถุสัตุโนสัตุสะ แก่พระศาสดาเพื่อพระศาสดาต่อพระศาสดา ตัวรูปสัตถุโนนะ นี่ หลัง จากตั้งอุชิระเลยไหมแปลงสาเป็น โนด้วยชลโตสัสสะโนวา ความจริงท้ายสัตถุศัพท์ก็เป็นอุอยู่แล้วเหตุไฉนจึงแปลงเป็นอุซ้ำอีก ท่านเฉลยว่าเพราะต้องการ ป้องกันไม่ให้แปลงเป็นอาระด้วยสูตรว่าอัญเยสวารัตตังครับ เพราะว่าเมื่อใช้วิธีใหม่ เพราะว่าเมื่อใช้วิธีใหม่ก็หมายความว่าไม่ใช้วิธีเก่านั่นเองดังบริภาษาว่าปุพาปราวิธีสุปราวิธีพระวา บรรดาวิธีสูตร ก่อนและสูตรหลังวิธีของสูตรหลัง มีกำลังมากกว่ากำลังมากกว่านะอ่ะบริกรรมครับ ปาราอ่ะโทษ ปุพาปราวิธีสุปราวิธีพระวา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 บรรดาวิธีของสูตรก่อนและสูตรหลัง มีวิธีของสูตรหลังมีกำลังมากกว่าเหมือนคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้างหลังมีกำลังมากกว่า คำก่อนเนื่องจากว่า ยกเลิก คำสั่งก่อนครับ cancel เอาคำหลัง คำบริกรรม เข้าใจบอย คำสั่งหลังมีมากกว่า คำสั่งก่อนเพราะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขครับ